สาระเร็ว channel ครับเหรียญ เหรียญโยเรนะครับ ที่ขายอยู่ สามร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะมีทองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับแอดได้มาใน ตลาดนัดนะครับ ซื้อมาไม่กี่บาทนะ เดี๋ยวจะดูว่า อันเนี้ยเป็นทองแท้หรือว่าชุบหนานะครับ เดี๋ยวแอดจะรื้อแล้วเช็คให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแงะออกเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็น โยเรวัดธรรมกายนะครับ โยเรของวัดธรรมกายเนาะเหรียญโยเร เดี๋ยวเรา แบบนี้ใน Lazada ก็มีขายนะ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะแอดว่าน่าจะมาจากวัดธรรมกายนะครับเพราะ นะหลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกรดดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขูดดูก่อนเนาะ ว่าจะชุบหนาไหม ชุบหนาชุบบางเราจะเช็คยังไงนะครับ อันดับแรก เราลองขูดบางๆดูก่อนนะครับ ขูดบางๆ ไม่ต้องกดเข้าไปในเนื้อนะครับ แล้วเราก็หยอดกดดู เราจะเห็นว่า ถ้าเราขูดมือเบาๆเนี่ย มันจะชุบทองทองเขาจะไม่ละหายละลายไป นะครับ แต่ถ้าเราขูดเป็นแรงๆเนี่ย เดี๋ยวจะขูดดูให้ดูทีนะครับ อันนี้ก็สรุปว่า ตัวนี้นะครับเขาชุบทองมาเนาะ แต่อาจจะชุบทองหนาหรือบางเดี๋ยวเราจะขูดแรงๆ ถ้าเราขูดเข้าไปแรงๆอย่างนี้กินให้เขาเข้า กินเข้าไปในเนื้ออย่างนี้นะครับ แล้วเราเอากดเช็คทองเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาก็จะมี ทองติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีเนาะ นี่เขายังติดหินอยู่นะครับ น่าจะชุบหนานะ เดี๋ยวจะเอาอีกทีนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้คือเขาชุบหนามาก ถ้าเราขูดเบาๆมือเนี่ย กดจะไม่กัดเขาก็มีเนื้อทองติดอยู่ในหินนะครับ แต่ถ้าเราขัดเข้าไปแรงๆเนี่ย ก็คือทองเขาจะหายไปนะครับ ตัวนี้สรุปนะครับ โยเรตัวนี้เนาะ เป็นชุบหนานะครับ ไม่ใช่ทองทั้ง เหรียญนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ สรุป เป็นทองชุบนะครับ